สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาอัปเดตบอนสีนะคะ ที่ต่ายได้ทำการปลูกจากหัวนะ โดยที่ไม่ต้องอบเลยค่ะ เพียงแค่เราปรุงดินนะคะ แล้วก็นำหัวไปวางลงไปนะคะ ปรากฏว่าผ่านมาเป็นระยะเวลา 2 อาทิตย์พอดีเลยนะคะ เกิดแล้วนะคะ งอกออกมาแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนจากคลิปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ต่ายได้ทำคลิปวิดีโอการปลูกบอนสีโดยการใช้หัวนะ ไม่ต้องอบนะคะ แล้วก็หัวไม่เน่าด้วยค่ะ ปรากฏว่าตอนนี้นะคะ สาวน้อยปะแป้งของเราเกิดออกมาแล้วค่ะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ เดี๋ยวต่ายจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ พอเกิดออกมานะคะ ใบเขาก็จะมีความชัดเจนของสีแบบนี้ หน่อข้างๆนี้ค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย ข้างๆเล็กๆนะคะกำลังเกิดออกมาแล้วนะคะ อยู่ใต้ใบนะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู หน่อนั้นนะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่มาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ใน1กระถางนะคะ ต่ายวางไปประมาณ 3 จุดนะคะ นี่ 1 2 มุมนี้น่าจะเป็นมุมที่ 3 นะคะ แต่ว่ามุมนี้ต่ายยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง ยังไม่เห็นการเจริญเติบโตออกมานะคะ นี่ค่ะ สาวน้อยประแป้งของเราค่ะ มาแล้วนะคะ โอ้โห บอนสีของเราน้องบอนสวยมากเลยนะคะแล้วทางนี้นะคะเป็นช้างเผือกใบบัวค่ะ นี่ค่ะไต่ติด ป้ายไว้นะคะ เพราะว่าตอนที่กลบดินเนี่ยเราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะคะ ก็เลยต้องมีชื่อให้เขาหน่อยนะคะ นี่เป็นช้างเผือกใบบัวค่ะ นี่ค่ะ หน่อเขามาแล้วค่ะทุกคน ดีใจมากๆเลยนะคะ ระยะเวลาผ่านไปนะคะ 2 สัปดาห์พอดีเป๊ะเลยนะคะ เกิดออกมาให้เราเห็นเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าวิธีการปลูกบอนสีโดยการใช้หัวเนี่ย สามารถที่จะปลูกได้เกิดได้แบบง่ายๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะให้ดูว่าต่ายไม่ได้วางไว้ในที่ที่โดนแสงแดดจัดนะคะ ตอนนี้ต่ายวางไว้อยู่ที่หน้ายุ้งข้าวค่ะ นี่เป็นสภาพยุ้งข้าวนะคะ ก็จะวางไว้แถวๆนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะโดนแสงแดดรำไรนะคะ ไม่ได้โดนแดดจ้า ไม่ได้โดนแดดจัดนะคะ วางไว้ที่ที่มีหลังคาปิดแบบนี้ เวลาฝนตกมานะคะ จะได้ไม่ชะล้างหน้าดินไปซะเยอะนะคะ แล้วก็ไม่โดนความแฉะมากจนเกินไป เราสามารถควบคุมปริมาณน้ำได้นะ ก็จะทำให้บอนของเราเนี่ยเกิดออกมาแบบนี้เลยค่ะ ฝั่งทางนี้ไม่เกี่ยวนะคะ นี่เป็น ถั่วฝักยาวนะคะ ที่ทำการเพาะไว้นะคะ แล้วก็พลูด่างนะคะ ที่ต่ายเพิ่งแยกกระถางออกมาค่ะ นี่ค่ะ ผลจากการปลูกบอนสีโดยการใช้หัวนะคะ นี่ค่ะทุกคนต้นเดิมของเราเลยนะคะ ปลูกโดยการใช้หัวนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือวัวแดงหรือว่าแดงวัวบางคนเรียกหน้าวัวนะคะ นี่ตอนนี้แตกใบใหม่มาแล้วนะคะ จากการบำรุงจากการย้ายกระถางค่ะต่ายได้ทำวิธีการย้ายกระถางให้ดูแล้วนะคะต่ายใช้ดินหมักผสมกับใบมะขามนะคะ ซึ่งดินที่มีความเปรี้ยวนิดๆมีรสเปรี้ยวนิดๆเนี่ยบอนสีเขาจะชอบค่ะ จะกัดสีนะคะ ให้มีความสดได้ค่ะ ต้นนี้นะคะต่ายปลูกโดยการใช้หน่อนะคะ วิธีการก็เหมือนกับเมื่อสักครู่ที่ต่ายบอกไปเลยนะคะ ใช้หัวนะคะ ก็คือกลบลงไปในดินนะ เขาก็เจริญเติบโตออกมาให้แบบนี้เลยค่ะทุกคน ส่วนต้นนี้นะคะต่ายได้มาจากพี่ที่รู้จักนะคะ พี่เขาให้มาเห็นว่าต่ายชอบปลูกพืชปลูกผักนะคะ ปลูกนู่นนี่นั่นเขาก็ให้มาค่ะ ทุกคนสวยมากๆเลย แล้วก็ใบใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้ต่ายก็มาบำรุงดูแลต่อนะ ปรากฏว่าแตกใบเล็กใบน้อยมาค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะได้มาดูแลต่อแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่ด้วยนะคะ เขาชื่อพี่กวางนะคะ ขอขอบคุณพี่กวางมากๆเลยค่ะ ให้มานะคะ สวยมากเลยนะ นี่ค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ชมค่ะทุกคน ว่าบอนสีนะคะ เราสามารถที่จะปลูกจากการใช้หัวได้โดยที่ไม่ต้องอบเลยนะคะ แล้วก็หัวไม่เน่าด้วยนะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยราคาเริ่มจะสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าลองปลูกจากหัวได้เนี่ยดีเลยค่ะ ช่วยลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ